เออฉันเริ่มง่วงแล้วนะเนี่ย เออ สงสัยฉันต้องเข้านอนกันก่อนแล้วแหละ เออ ก็ เข้านอนดีกว่า ฮ่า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  อืมปิดประตูนะ ฉันหวังว่าบ้านหลังนั้นคงไม่มาขโมยของฉันหรอกนะ เออ ถ้าว่าบ้านหลังที่แล้วของฉัน โดนมันขโมยหมดเลยนะ นอนดีกว่านะ หวังว่ามันไม่มีคนมาขโมยนะ อ่า เฮ้อไอ้โจรนั่นมันโง่จริงๆเลยนะเนี่ย <laughs> อย่างน้อยมันก็ไม่รู้ทางที่เป็นทางลับของฉันนะ <laughs> แต่ฉันต้องไปตรวจสอบของก่อนแล้ว โอ้ยนี่มันกล่องหลอกหลอกไอ้โง่เอ้ย <laughs> เออโง่จริงๆเลยนะเนี่ยทางลับก็อยู่แค่เนี้ย น่าเป็นไงโธ่ น่าของยังอยู่หรือเปล่าโอ้โหยังอยู่ครับพี่น้อง น่าเป็นไงโถ ฉันว่าเราขึ้นไปดีกว่านะเนี่ยไอ้โจรโง่นะไม่รู้ เออโง่จริงๆเลย ฮ่า ก็ โอเคนะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเรามาอยู่กันในรายการของ THE Ak Auto gamer กันนะครับ ก็นะครับ ก็นะ สำหรับทางลับวันนี้นะครับมันก็ซับซ้อนหน่อยนะครับซึ่ง ช่องผมนั้นก็ จะทำให้ดีขึ้นนะครับ ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับที่วันนี้เสียงดังมากเลยก็มีคอนเสิร์ตอะไรก็ไม่รู้นะครับผมอยู่ทางล่างนะครับก็ ซึ่งผมอยู่ชั้นบนเนี่ยก็อยู่เป็นห้องเงียบๆ แต่ว่าวันนี้มันเป็นวันที่เสียงดังไปหน่อยนะครับซึ่งวันนี้ผมก็ไม่ได้อยากอัดคลิปอะไรมากหรอกนะครับ ก็ นะครับ ซึ่งผมเนี่ยอัดคนเดียวนะครับ อีกตัวนั้นน่ะก็ให้อีกเครื่องหนึ่งอัดนะครับซึ่งผมเป็นคนเล่นเองนะครับโอเคก็นะครับ ก็เอาง่ายๆครับว่าจะถามว่าผมนั้นใช้กี่เครื่องนะครับก็เอาง่ายๆนะครับเครื่องที่ผมเล่นได้ก็มีทั้ง 4-5 เครื่องประมาณนั้นนะครับผมก็นะครับเครื่องนี้เอาไว้เอาโอเคก็นะครับผม งั้นถ้าใครอยากรู้นะครับเราไปดูวิธีการสอนสร้างไอ้เจ้าเครื่องนี้กันเลยนะครับผม วิธีสอนสร้างโอ้นายคงอยากรู้กันใช่ไหม ว่าวิธีสอนสร้างนั้นทำยังไงกันนะครับผมก็นะครับ ก็สำหรับ การวิธีสอนสร้างนั้นไปดูกันเลยครับ ก็ผมจะตัดต่อเยอะกันหน่อยนะครับก็ไปดูกันเลยเย้ ไปดูกัน แล้วก็มาดูวิธีการสอนสร้างกันเลยนะครับผม ก็ได้ยินเสียงไหมครับว่าเสียงมันดังหน่อยนะครับผมก็เลยต้องพูดเสียงดังไปหน่อยโอเค ก็วิธีการสอนสร้างนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะเข้า Minecraft สักครู่นะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ดูเครื่องนี้ก่อนแล้วกัน เครื่องนี้ก็ดีหน่อย แต่อันนี้ไม่ Galaxy Note นะ อันนี้คนละเครื่องอะนะ อย่าเข้าใจผิดแล้วกัน นี่ คนละอย่าง โอเค เข้า Minecraft กันเลยแล้วกัน โอเคครับ เข้าไปครับกันเลย ก็ครับ เดี๋ยวเราก็เข้าไป สร้างกันเลย วิธีการสร้างก็ง่ายๆเลยนะครับผม ก็โอ้โหนี้นะครับ ตัดต่อสีเลย โอ้โหจะตายครับเนาะ ซึ่ง วิธีการสอนสร้างนั้นนะครับผม ก็ ให้ ท่านผู้ชมนะครับสร้างโลกใหม่เลยดีกว่า เพื่อเอาว่าง่ายๆอ่ะ ขอเป็นแบบนี้แล้วกัน ลดความแหลกให้น้อยลงหน่อย โอเค ครับ แล้ว ก็วิธีการสอนสร้างนะก็มี 2 รูปแบบนะครับ ซึ่ง รูปแบบนี้ก็ต้องใช้รุ่น 0.75 นั้นนะครับ ส่วนอีกรูปแบบหนึ่งครับ ใช้รุ่นอะไรก็ได้นะครับ ที่มันมีประตู แค่นี้ โอ้โห ง่ายเวอร์ โอเค ก็สอนสร้างเลยดีกว่ากันนะ เดี๋ยวบินไปนี่ก็ผมจะไม่สร้างบ้านเพราะที่จะสร้างบ้าน คือเครื่องนี้แม่งก็เกรียนกันนะ ซึ่งเดี๋ยวแหลกเดี๋ยวไม่แหลกนะครับ ซึ่งตีมาก ผมแจกครับ ซึ่งดูเลยนะเนี่ย สุกไปหน่อย อย่างแรกเลย ก็เคยสอนกันมาแล้วแหละ โอ้โห ก็แค่เอาทิปมาผสมกับทิป ก็นี่นะครับ ก็ มันจะผสมกันอะเข้าใจป่ะ ผสมก็คือแบบว่า มันจะยังไงอะผสมกัน ผู้ชมก็จะไม่ใช่เลย ก็ มันต้องใช้นี่ และมีเหมือนเดิมตามเคยนะ ซึ่งง่ายมากสำหรับท่านผู้ชมที่เคย ทำแล้วนะครับ ก็เอาบล็อกอะไรก็ได้มา1บล็อกนะครับผมเพื่อความเนียน คลิปนั้นท่านผู้ชมคงอาจจะไม่เข้าใจนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมสอนให้เข้าใจเลยกันโอเค ก็ถ้าท่านผู้ชมอยาก เราก็ ของเราไปด้านล่าง คลิปที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่นี้ ก็ลิขสิทธิ์กันหน่อย ครับ ซึ่งตอนเนี้ย ผมก็อัดเกิน 15 นาทีได้แล้วนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ยินเสียงเนี่ย ก็ขออภัยเป็นอย่างสูงเลยนะครับ เพราะว่า มันไงอ่ะ แล้วหาที่เนี่ยสอนแล้วแหละ มันก็ทางขึ้นท่านผู้ชม คิดเองก็ได้นะ แล้วก็ วางบล็อกที่ท่านผู้ชมต้องการทำให้เนียนนะครับ ซึ่งตอนนี้อยู่แถวๆหญ้าเราก็หญ้าไปตรงนี้เลยเนียนไหม ก็ วางไอ้นี่นะครับ เพื่อความนะ วางไปนะครับ มันจะเป็นรูตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็เสียงดังมากเลยตอนนี้นะครับ เอา redstone วางไม่ใช่ ผิดโทษแป๊บวางตรงนี้และตรงนี้นะ แล้วตรงนี้อันนึงแล้วก็วางไอ้ทางเนี้ยทางนี้นะครับ เท่านั้นนะครับ เนี่ยยังเห็นปะไปทางเนี้ยเนี่ยเห็นปะไปตรงๆเนี้ยแล้วให้เรากดไป1 2 3นะครับ แล้วก็กดอันนี้อีกอันนึงนะครับปุ๊บเรียบร้อยครับ ก็แล้วนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อที่แล้วนะครับท่านผู้ชมอาจจะไม่เข้าใจนะครับ เพื่อเป็นการที่ว่าเข้าใจเลยและเข้าใจอย่างของแท้นะครับปิดอย่างนี้แหละ และอันนี้อันนี้โอเคแค่เนียนเปล่าเห็นป่ะโถเนี่ยเห็นยังเนี่ยวิธีการสร้างเนี่ยเนียนไหม เนี่ยอันนี้คือคลิปที่แล้วนะครับใช่ไหมใช่ อันนี้คือคลิปที่แล้วใช่ไหม เราจะมาทำคลิปนี้คือการผสมจากคลิป คลิปก่อนอ่ะก่อนที่จะมาเป็นเนี่ยก็ให้เราทุบไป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  เราจะทำบ้านหินใช่ไหมแล้วก็ อย่างนี้ มีประตูสิตอนแรกจำได้แป๊บนะทำรอสักครู่นะครับ วางเป็นอย่างนี้เลย นี่ไปอย่างนี้ครับทำเป็นบ้านใช่ไหมล่ะ ก็คลิปที่ผมให้ดูไปอ่ะใช่ป่ะ เป็นบ้านเราก็มีประตู อันนึง ซึ่งผมจะไม่สร้างบ้านทั้งหมดนะ ผมก็แค่สร้างเป็นโครงสร้างอะไรนี่นิดหน่อยไปก่อนนะครับ เพราะว่า เนี่ยแบบนี้ผมคิดตั้งนานแล้วมันก็น่าจะเอามาประต่อนได้นะซึ่งตัวแบบเนี้ยผมเคยอันนี้ ก็ เรื่องนานแล้วแหละ มากันนานแล้วแหละ ที่รู้แล้วก็ ไม่ต้องใจนะครับ ก็ ที่แล้ว ก็มันใช้ได้ นะ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยว ผมไปชาร์จแบตก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตัดคลิปสักครู่ โอเคมากันต่อนะครับ เมื่อกี้แบตหมดเลย นี่ โอ้โห แบตเหลือ 5% ครับ แม่งก็ โอเค ก็ จำไม่ผิดนะครับ สร้าง ตอนแรกจำได้ว่ามันจะเป็นอย่างนี้แล้วก็เป็นทางนี้เข้ามา ตรงนี้ วะ เอ้ยไม่ใช่ ผิดครับ สักครู่นะครับท่านผู้ชมให้วางปิดงี้รู้แล้วโอเคเดี๋ยวขอเพิ่งคิดไงแป๊บหนึ่ง วางตรงนี้เลยให้เหมือนนะถ้าเหมือน ถ้า ก็วางอย่างนี้ให้มันปิดไปทางนี้เรียบร้อย ขุดตรงนี้ออกให้เป็นทางลับเหมือนเดิมนะครับ ก็เอาไอ้เชี่ยนี่ปิดนะครับ ก็ได้ยินไหมครับเนี่ยโหเสียงเพลงนี่ มากเลยโอ้โห มันจะเป็นอะไรที่รบกวนผมมากเลยตอน ก็เอาไปอย่างนี้นะครับ แนะนำนะไม่รู้เพื่อน ก็ เลยนะครับ ก็ นี้เลยวางไปนะครับ วางไป นะครับ นี่นะครับเราก็เสร็จแล้วนะครับ นะผมได้สร้างไปในคลิปที่แล้วนะครับผม ก็ไปดูกันได้ครับไปใหม่ได้ที่แหละ สร้าง Minecraft เอ๊ะก็ ใช้ไอเนี่ย วางตรงนี้แล้วกดมันก็จะลง ก็ที่เหลือก็สร้างบ้านตกแต่งอะไรนี่ได้นะสร้างบ้านไปสร้างบ้านสร้างบ้านสร้างบ้านโอเคสร้างไปนะครับสมมุตินะสร้างเสร็จแล้วใช่ไหมให้เรา เปิดประตูไป สมมติเพื่อนเนี่ย มีความสามารถที่พอรู้ว่าประตูแบบเนี้ยมันรู้แล้วแหละว่าถ้าเป็นเงี้ยมันต้องเป็นทางลับแน่เลยเราเข้าไปทางนี้ใช่ไหมแต่ทางนี้ไม่ใช่ มันจะเป็นงี้อ้าว เราก็บอกว่าอ้าวทำไมมันเป็นงี้ล่ะงั้นแปลว่ามันก็ไม่ใช่ทางลับสิแล้วเพื่อนก็ต้องออกไปอุ๊ยชิบหายเลยโอ้โหชิบไปหลายรอบแล้ว แป๊บนึงนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวขอตัดคลิปสัก ก็นะครับเมื่อกี้นะครับผมเผลอไปนิดนึง ก็ผมว่าไม่ออกก็ตอนนี้ผมลงคลิปได้เติมมากแล้วแหละเพราะว่าผมก็ ของไปก็ แลกกับของบางอย่างนะครับก็เดี๋ยวเราก็ลงตรงนี้ครับซึ่งแนะนำเลยแนะนำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ก็ให้เรายืนไปตรงๆนะครับรอสักพักหนึ่งเราค่อยกด ถ้าเดินมาแล้วกดมืออย่างเงี้ยวางแล้วกดมันจะติดนะครับซึ่งเป็นอะไรที่แย่มากเลยเนี่ยเราเดินมาใช่ไหมให้เรารอสักครู่นึงเนี่ยสักครู่นึงเราห้ามสะบัดมือเรากดแล้วห้ามสะบัดมือนะครับให้อยู่ตรงๆนี้แล้วเรากดเข้าไปปุ๊บ เสร็จแล้วครับ แล้ว นะครับส่วนขึ้นเนี่ยผมก็ ทำไงก็ได้ทำไงก็ได้เลยครับซึ่งทางขึ้นเนี่ยนะก็ทำไงก็ได้แหละโอเคก็สำหรับวันนี้ครับ ต้องขอตัวลากันก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเป็นกำลังใจในการทำ channel ต่อไปนะครับผมก็วันนี้ครับขอลากันไปก่อนเลยครับผม ครับ บาย เก่าแล้วแหละโธ่ นี่ ไงโธ่ ไงอันนี้คือเครื่องน้องผมโอเคก็บ๊ายบายลากันไปก่อนโอ้โหแล้วผมก็ลงปกคลิปไปแล้วนะครับโอ้ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนละครับ ลาเลยลารับบ๊ายบายฮูฮูลาลาลา fuck you man to waiter เลยก็ บ๊ายบาย